กฎหมายที่เราพยายามจะผลักดันเนี่ยจะเป็นกฎหมายที่เปิดโอกาสให้บุคคลสองคนสามารถมีชีวิตคู่ร่วมกันได้ บุคคลสองคนคือจะหญิงชายชายชายหญิงหญิงหรือจะนิยามตัวเองอะไรก็ได้เรื่องของชีวิตคู่คือเรื่องของคนสองคนเราเสนอให้ความสำคัญในกฎหมายนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความเสมอภาคและคู่ทั้งคู่นะครับที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต้องเคารพกันต้องปฏิบัติต่อต่อกันโดยเคารพต่อหลักศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
อยากได้อยากได้คือไม่ได้ขอหรือเรียกร้องมากกว่าคนทั่วไป อยากให้เท่ากัน อะไรที่มันเป็นลายลักษณ์อักษร ความจริงแล้วคำว่าอยากเนี่ยเหมือนเรามาเรียกร้องใช่ไหมคะแต่ความจริงเราควรได้สิทธิ์ตั้งแต่เราเกิดแล้วอะแต่ว่าเราต้องการที่จะแบบได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับหลังจากนั้นมากกว่าค่ะ
พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะต่อให้เราร่างกฎหมายนี้มาอย่างดี และเราสามารถทำงานรณรงค์จนกระทั่งกฎหมายนี้ผ่าน ออกมาเป็นพรบแบบเต็มภาคภูมิเลย มันก็จะใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะถ้าหากว่าสังคมไม่ยอมรับกฎหมายนี้ คือสิ่งที่อาจารย์สมชายพูดนะคะว่าเรายังคงอยากจะให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ยอมรับในความหลากหลายทางเพศยอมรับในความจริงหลายๆชุด
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ประชาชนทุกคนจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชนของด้านความหลากหลายทางเพศก็คือจะต้องทำให้เห็นว่าเราผิดพลาดในอดีตยังไงแล้วเราจะแก้ความผิดพลาดในอดีตด้วยการที่เราจะต้องรื้อสร้างใหม่ด้วยการที่ทำให้เห็นว่าเราต้องทำให้มีพื้นที่ยืนของคนที่หลากหลายในเรื่องนี้ยังไงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในสภาเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเยอะนะคะ